เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
19 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันสู้วิกฤตโควิด-19 ลดความเสี่ยง รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบสังคม
ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดสั่งจำคุกโจ๋เล่นน้ำสงกรานต์ไลฟ์สดเย้ยพรกฉุกเฉินรอลงอาญา2 ปีค่ะ ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดอ่านคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายเอ็มพิราชแสนสมัครกับพวกรวม 5 คนที่ก่อเหตุเล่นน้ำสงกรานต์ดื่มสุราก่อนจะไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นจำเลยในความผิดตามพรกฉุกเฉินและพรบโรคระบาดผู้ต้องหา 5 คนโดยศาลสั่งจำคุกนายเอ็มพิราชจำเลยที่ 1 เป็นเวลา 1 เดือนปรับ 10,000 บาทจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุก 15 วันปรับ 5,000 บาทส่วนโทษจำคุกให้รอลงอาญา 2 ปีส่วนจำเลยที่ 2-5 ศาลสั่งจำคุก 7 เดือนปรับ 20,000 บาทรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุก 3 เดือน 15 วันปรับ 10,000 บาทรอลงอาญา 2 ปีและสั่งคุมประพฤติ 1 ปี ทางด้านนายอมรเทพแสนสมัครบิดาของนายเอ็มพิราชกล่าวว่าวันเกิดเหตุตนไม่อยู่บ้านมีแต่ลูกชายกับลูกสะใภ้อยู่ที่บ้านจากนั้นเพื่อนได้นำสุรามานั่งดื่มแล้วก็ชวนกันเล่นน้ำสงกรานต์เมื่อเมาได้ที่ก็ทำให้ขาดสติขาดความยั้งคิดจนถึงขั้นมีการถ่ายคลิปโพสต์ด่านายกรัฐมนตรีซึ่งจากการสอบถามลูกชายก็อ้างว่าจำอะไรไม่ได้พร้อมยอมรับผิดกราบขอโทษทุกคนและยังยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะละเมิดคำสั่งทางปกครองแต่เป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการและความคึกคะนองของเด็กเท่านั้นค่ะ ต่อกันที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวจี้ชิงทรัพย์ธกส.พบหลบหนีไปตามเส้นทางมุ่งหน้าลาดกระบังค่ะ พลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขาย่อยเฉลิมพระเกียรติร9เลขที่ 83 ถนนเฉลิมพระเกียรติร9แขวงและเขตประเวศที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์คูหาเดียว 3 ชั้นตั้งอยู่ริมถนนปากซอยเฉลิมพระเกียรติร9ซอย 13 เจ้าหน้าที่พบพนักงานของธนาคารกำลังยืนให้การด้วยท่าทางตื่นตระหนกตรวจสอบภายในที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการทุบหรือทำลายสิ่งของแต่อย่างใดทั้งนี้จากการสอบถามนายชลาทิพย์วงศ์จำปาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคารให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่มีคนร้ายเป็นชายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำใส่แมสปิดปากสีดำและสวมหมวกแก๊ปสียีนยี่ห้อลีเข้ามาในธนาคารก่อนชักอาวุธปืนตรงเข้าไปที่เคาน์เตอร์ช่องที่ 1และบอกให้พนักงานในธนาคารหมอบลงก่อนจะใช้มือล้วงเข้าไปในลิ้นชักและหยิบเงินสดออกไปหลังจากได้เงินก็วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดเตรียมไว้ด้านหน้าและขับขี่หลบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ด้านพลตำรวจโทภัคพงศ์กล่าวต่อนะคะว่าคนร้ายได้เข้ามาก่อเหตุชิงทรัพย์เพียงคนเดียวจากนั้นใช้อาวุธปืนไทยประดิษฐ์จี้บังคับพนักงานให้ส่งเงินให้และได้เงินไปจำนวน 106,000 บาทโดยหลังก่อเหตุได้หลบหนีไปตามเส้นทางมุ่งหน้าลาดกระบังเป็นเส้นทางที่ง่ายต่อการหลบหนีซึ่งขณะที่ก่อเหตุเป็นช่วงเวลาใกล้ปิดทำการอย่างไรก็ตามค่ะยืนยันนะคะว่าจะสามารถจับกุมคนร้ายได้แน่นอนสำหรับตำหนิและรูปพรรณสันฐานของคนร้ายเบื้องต้นเป็นชายอายุประมาณ 30-40 ปีรูปร่างสันทัดผมสั้นขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นคลิกสีดำเลขทะเบียนวแหวนททหารลลิง683กรุงเทพมหานครค่ะ ปิดท้ายกันที่อนุทินรับมอบเวชภัณฑ์ล็อตใหญ่จากทางการจีนชี้เป็นของขวัญปีใหม่ไทยอันทรงคุณค่าเร่งตรวจมาตรฐานก่อนส่งช่วยแนวหน้าต้านโควิด-19 ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรับมอบเวชภัณฑ์ทางการแพทย์จากนายหยางซินอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยประกอบไปด้วยหน้ากากอนามัย 100,000 ชิ้นหน้ากาก N95 20,000 ชิ้นชุด PPE 2,500 ชุดนายอนุทินกล่าวว่าการสนับสนุนจากทางการจีนเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพระหว่างไทยกับจีนการสนับสนุนที่ทางการจีนส่งมาให้สอดคล้องกับความต้องการของไทยอย่างยิ่งเพราะเป็นเวชภัณฑ์ที่จะช่วยปกป้องแพทย์และพยาบาลบุคลากรด้านสาธารณสุขที่ทำงานอยู่ด้านหน้าให้มีความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่สร้างความมั่นใจในการทำงานการช่วยเหลือจากทางการจีนนับว่าเป็นของขวัญปีใหม่ไทยที่มีค่ายิ่งสำหรับนายหยางซินเป็นผู้ที่คอยเชื่อมประสานให้ทางการไทยและทางการจีนมาโดยตลอดค่ะทุกครั้งที่ตนได้หารือเรื่องต่างๆทางนายหยางซินจะตอบสนองความต้องการอย่างรวดเร็วยาฟาวิพีราเวียที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนนับแสนเม็ดล้วนผ่านการประสานจากนายหยางซินทำให้เรามียารักษาผู้ป่วยอย่างพอเพียงกับสถานการณ์ปัจจุบันสำหรับของที่ได้รับมาเราต้องตรวจสอบคุณภาพเพราะบางชิ้นอาจมีการชำรุดเสียหายจึงต้องคัดออกและเร่งส่งให้แพทย์พยาบาลที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเร็วที่สุดค่ะ จบการเสนอข่าว 19:06 น.ค่ะ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอ